ปลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่10กร,กรากคม2566กวางตุ้งใบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งไต้หวันวันนี้40บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะหล่ำดอกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม รกระลำดอกจีนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนงกระลำปลีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมคณะต้น วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคณายอดวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แตงผลวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ว วันนีあああ้เจบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25ห้ากรัมวันนี้เจบาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่ง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบกระเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต,ต้นตะไคร้ วันนี้30บาทต่อก so ิโลกรัมกระชายซอยวันนี k k ้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัวว si ันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกขิ้หัูสวน วันนี้260บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกซปเปอร์ฮอตแดงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้120บบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้110บบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้140บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมถั่วภูวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม ลูกนาำเต้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้30บาทต่อก e ิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้30บาทต่อกรมดอกแครวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมเมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขอือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขอือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้65บาบาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วง วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรั Europa. มมะเขือลายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเสดิ้งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้22บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศทอแดงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศทอแดงปนเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้75บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบ วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมาละกอฮอนแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมาละกอแขกดำวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์กลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรมผักสลิดวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวเชยเท้าวันนี้10บบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้80บาทตอท่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้120บาทตอ enf enf ท่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้125บาทตอ enf enf ท่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้300บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลาง วันนี้400บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้500บาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้1 2 5บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร6 0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร5 0หบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร้อยดบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทอง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้โดยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสลรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสลหับคลิปนี้สวัสดีครับ